คราวนี้เขาบอกเขาเป็นเบอร์หนึ่งครับในเรื่องของนักชกมวยไทยรูปแบบมวยไทยในเวทนี้ครับสำหรับมาเบลนะครับ
ครับ
Attention, la main gauche.
คู่นี้เคยพบกันหนึ่งครั้งแล้วครับ เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาครับ เป็นผลก็คือเข้มชนะไปในครั้งแรก
ครับ เนี่ยมาเบลหมัดเป็นชุดครับเผลอนี่มาเป็นชุดครับ ภาษาบ้านเราเรียกว่าว่ายน้ำนี่ก็โดดเข่าลอยสองชั้นครับโอ้โหก็โดดแทงเข่าที่คางครับ
ระฆังช่วยไว้
โอ้โห แยบแยบแยบซ้ายครับแยบได้ไวมากครับมาเบล นี่ครับ กระแทกแยบนี่เหมือนมวยสากลเลยครับนี่ครับ มาเป็นชุดแหละครับโอ้นี่ครับต่อยเป็นชุดครับ แต่ขาดน้ำหนักนะครับความแม่นนี่ถือว่าใช้ได้เลยครับ มาเป็นชุดเลยครับนี่ครับดับเบิลเข่าลอยครับสองชั้นครับ โอ้โหกระโดดไปที่คางครับโดนจ่าจ่านี่อาจถึงกับร่วงได้เลยครับนี่ครับมาเป็นชุดครับ ความแม่นนี่ให้ไปเลยครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแต่น้ำหนักนี่อยู่แค่สี่สิบครับ
ความหนักนี่ ครับ
นี่ครับมาเป็นชุดสาวเป็นชุดนี่ครับลูกนี้โอ้โหน่ากลัวครับ ไอหมัดไม่เท่าไหร่เข่าน่ากลัวนะครับเพราะเข่าไม่มีนวมหุ้มนะครับ ยกที่เท่าไหร่ครับ
มาในยกที่สี่แล้วครับ
ยกสี่นะครับ นี่เราไม่ต้องเหนื่อยขึ้นเครื่องบินไปดูที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ คุณมดเอามาให้ชมกันสดๆครับเพิ่งต่อยกันมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเองนะครับมวยคู่นี้ นี่ครับมาเบลนี่เชิงอาจจะสู้ไม่ได้ครับแต่หัวใจนี่ถือว่าสอบผ่านครับ แล้วอาวุธนี่ก็บอกว่า มีของแปลกมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ
ครับ
เมื่อสักครู่นี้เขาลอยสองชั้นครับ คือช็อตนั้นช็อตเดียวถ้าโดนเต็มๆนี่เข้มถึงกับหล่นได้เลยนะครับ เอาครับเข้มคล้องมาจับ ตี ตีตีตีเบิ้ลครับเข่าซ้ายไปสองทีสามทีครับจับคล้องมาเอาเตะขวาอีก มาเบลเริ่มจะนิ่มครับ โดนนวดไปเรื่อยครับนี่มีต่อยท้องสวนครับ
Voilà, voilà. Il est avant, il est avant Mabel sur le gauche-droite.
นี่ครับซ้ายหน้าครับ รู้สึกจะซ้ายหน้าแกจะไวนะครับทั้งหมัดทั้งแข้งครับแยบก็ไวเหลือเกินนะครับ แต่พอประกบแล้วความแข็งแกร่งต้องบอกว่าสู้เข้มไม่ได้ครับ
ครับ
นี่ครับจังหวะเอาไปบิดนี่ เข้าในนี่ความแข็งแรงสู้กันไม่ได้ครับโอ้ยขวาเต็มๆ ไฟนี้ค่าตัวมาเท่าไหร่ครับคุณมด
อ้อไม่ทราบนะครับประมาณ
พอประมาณได้ไหมครับ
ไม่แน่ใจอะครับ
สามแสนขึ้นสามแสนลงครับ
น่าจะสามแสน
ราวๆนี้ครับค่าตัวนักมวยระดับเข้มสอพลจิตระดับสำราญชัยนี่ก็เข้มอาจจะหย่อนหย่อนสามแสนหน่อยๆอาจจะไม่ถึงนะครับ
ขึ้นนะครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นทีมของสำราญชัยหรือไซโยกนี่สามแสนอัพแน่นอนครับ หรือว่าอย่างจะเป็นอย่างเจ้ายอดแสนไกลแฟร์เทคนะครับ ก็ถ้าย้อนไปเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วนี่ ทางทีมงานของแฟร์เทคนี่เขาบอกซื้อตัวยอดแสนไกลด้วยค่าตัวล้านกว่าบาท
ครับ
คนก็ตกใจครับไม่ใช่บอลบอลหนุนนักมวยครับงงเพราะว่าเรื่องของการซื้อตัวนักกีฬาในบ้านเราจริงๆก็ เรื่องของมวยไทยนี่แทบจะไม่มีนะครับคือมีน้อยอ่ะการซื้อก็คือแสนสองแสนบางทีอาจจะสามแสนอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เต็มที่ก็สดๆหน่อยสี่ห้าแสนก็มีนะครับแต่เป็นมวยอ้อนะครับแต่อย่างเจ้ายอดแสนไกลนี่เป็นมวยที่ขยับน้ำหนักจะเป็นรุ่นใหญ่แล้ว
ครับ
ซื้อตัวค่าตัวทีหนึ่งล้านบาทนี่เขาบอกว่างงครับทุกคนงงครับว่าซื้อไปทำอะไรครับเพราะว่าเมืองไทยนี่เขาน้ำหนักเยอะๆนี่ส่วนใหญ่ก็จะเหมือนจะจะเลิกมวยโดยปริยายนะเพราะไม่มีตัวชกด้วยแต่ทางเสี่ยบรรจงเนี่ยบอกว่าคิดไม่เหมือนคนอื่น
ครับ
เขาบอกว่าคนที่คิดไม่เหมือนคนอื่นครับเขามีอะไรที่แตกต่างกับชาวบ้านเขาครับ
ครับ
หลายคนก็ตอนนั้นพวกประนามครับบอกว่า เสี่ยบรรจงบ้าไปแล้ว แต่หารู้ไหมครับความบ้าของเสี่ยบรรจงครับให้หลังไม่ถึงสามปีครับยอดแสนไกลนี่สร้างผลงานครับเป็นแชมป์เดอะคอนเทนเดอร์เอเชียซึ่งแค่แชมป์นี้แค่ในวันเดียวนะครับก็เกินค่าตัวแล้วครับเกินคุ้มแล้วครับไม่นับกับที่เจ้ายอดแสนไกลชกตลอดปีหนึ่งประมาณ
ครับ
สามถึงสี่ ไฟต์นะครับ
ครับ
สามไฟต์สี่ไฟต์ก็ล้านกว่าเหมือนกันแค่นี้ก็เกินกำไรเกินคุ้มแล้วครับ
ครับ
นี่คือการมองอนาคตครับ
นักธุรกิจเต็มตัวครับ
ครับผมอ้าวครับต่อเนื่องครับ แล้วยังไม่รวมกับเรื่องของชื่อค่ายนะครับของแฟร์เท็กซ์ที่โด่งดังมาจากเจ้ายอดแสนไกลที่ไปได้แชมป์เดอะคอนเทนเอเชียนะครับสังเกตรถตู้ของของของค่ายมวยแฟร์เท็กซ์นะครับจะมีรูปของยอดแสนไกลอยู่ด้วย
ครับ
ถือว่าเป็นพรีเซนเตอร์ได้เลยนะครับซึ่งผลตรงนี้นี่ได้มานี่เรื่องของการนักมวยต่างชาติมาเรียนมาฟิตซ้อมมาอะไรนี่เขาบอกว่าอันนี้นับมูลค่าไม่ได้ครับหรือแม้กระทั่งสินค้าที่จำหน่ายไปในต่างต่างแดนนะครับ
ครับ ซื้อมาหนึ่งล้านบาทนี่ถือว่าถูกไปแล้วครับ
ถูกมากๆครับ ตอนนี้มีใครสนใจมากครับนี่อย่างเข้มสิบสองพี่น้องแรกก็ไปอยู่แฟร์เทคนะครับแล้วก็ตอนนี้มาอยู่สิบสองพี่น้องนะครับ ก็ถือว่าทำท่าจะรุ่งจะรุ่งแต่บารมีก็บอกยังไม่ถึงสักทีนะครับ
ครับ
Qui règle le métronome là, et ça c'est un souci dans cette reprise qui est
อ้าวก็บิดมานี่ครับเหลี่ยมในเขาบอกคนละเรื่องอะครับ
C'est épuisant là.
ก็ถือว่าเป็นการสร้างกระดูกของมาเบลไปครับ
ก็สร้างประสบการณ์กับนักมวยไทยไปเรื่อยๆแหละครับเพราะว่าในเดี๋ยวในไฟต์หน้าก็จะพบกับนฤพลแฟร์เท็กซ์ครับ
ครับไฟหน้านี่ผมว่าน่าจะสูสีมากขึ้นนะครับ
ครับ
เพราะนฤพลแฟร์เทคนี่กับเข้มต้องบอกเกรดระดับนี่นฤพลอาจจะ ด้อยกว่าเข้มนิดนึง
ครับ
D'autant plus qu'il a
ถือว่าเป็นมวยสร้างนะของทีมงานของของทีมจากฝรั่งเศสนะครับมาเบล โอ้โหมีเขียดสวยงามครับ
Pendant trois minutes, eh bien
ต้องบอกว่า เทคนิคนะเทคนิคนะครับเข้มนี่เยอะไปเยอะแหละครับในรูปแบบของมวยไทยแหละครับ พอจับนี่จังหวะจับในเหลี่ยมในนี่ก็บอกสู้ไม่ได้ครับนี่ก็ตุกมาแทงครับโอ้โหแทงซ้ายลูกนี้แทงราคาครับ
Dans cette reprise.
ภาษาบ้านเราบอกแทงทะลุหลังครับลูกนี้คุณว่าเห็นไหมทะลุหลังตรงไหนครับ
Donner les réponses
แทงยังไงครับ
เขาบอกว่าจังหวะแทงปุ๊บเนี่ยจังหวะแทงสวยๆแทงราคาบางทีก็บอกแทงทะลุหลัง
ครับ
ผมก็นั่งสงสัยอยู่นั่งมองทะลุยังไงครับเนี่ยเขาบอกแทงทะลุหลังครับบางทียัดไส้ครับ
ปวดปวดทะลุหลังหรือเปล่า
ครับผม นี่ครับว่า
เป็นเข้มศิษย์สองพี่น้องครับเอาชนะไปได้ครับ
ครับแล้วได้รางวัลอะไรครับเข็มขัดอะไรครับเนี่ย
เข็มขัดของรายการนี้แหละครับ
ครับผมก็ผ่านไปครับสำหรับเรื่องของมวยไทยในต่างแดนนะครับก็มีมาให้ชมกันทุกวันนะครับทุกวันพฤหัสนะครับซึ่งผมต้องบอกจริงว่าวันพฤหัสผมก็ไม่อยากจะมานะครับเพราะเห็น เอส เอ็ม เอส ด้านล่างนี่ผมก็ไม่อยากจะมาแล้ว
ครับ
ทุกทีก็มาจากกระเซนดูนี่ผมอยากจะมานิดนึง ก็ดูดูดีกว่าแล้วเจอคุณมดนี่ผมสู้ไม่ได้ครับเอาครับก็ก่อนจะไปพักชมสิ่งน่าสนใจนะครับต้องไปขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างครับ
ครับผม
หาไม่เจอครับคุณมดครับแต่ผมเริ่มให้กันนะครับก็ต้องขอบคุณ
อ๋อครับเจอครับ เจอครับครับผม
อุปกรณ์มวยวินดี้สปอร์ตนะครับโดยคุณนัทคุณวอยหรือว่าคุณนัทสิริว่องประเสริฐการนะครับผลิตอุปกรณ์มวยไทยที่บอกว่าเป็นสินค้าเรื่องของเครื่องหนังเรื่องของมวยไทยนี่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งแล้วส่งออกไปในต่างแดนนะครับต่อครับคุณมดครับ
ครับ ครับ ขอขอบขอบขอบคุณสิบสามเหรียญทุกสาขาครับโดยคุณสมชายนิติวรรณกุลครับ เวทีมวยลุมพินีโดยนายสนามพลตรีสุรชัยตตุมาศครับเวทีมวยสยามอ้อมน้อยโดยเสี่ยหมีคุณธีรยุทธ์หอประเสริฐกิจครับ บริษัทแลนด์เฮาส์เซอร์วิสเซ็นเตอร์จำกัดครับรับฝากขายและเช่าบ้านอาคารที่ดินโดยคุณวินิตแก้วปู่วัดครับ
ครับผมแล้วก็ต่อด้วยบริการของเซนอูนะครับเริ่มด้วยระบบ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์สองเจ็ด ครับ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์สามเก้า แล้วก็อีกสองเบอร์ด้านล่างนี้ทั้งหมดรวมเป็นสี่เบอร์นะครับก็ทุกวันที่มีมวยตู้นะครับก็สามารถโทรมารับข้อมูลได้ตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงครึ่งนะครับน้ำหนักมายังไง เรื่องของฟอร์มการชกที่ผ่านมาเป็นยังไงครับไฟล่าสุดชกดีชกไม่ดีครับเรื่องของเนื้อตัวเรื่องของราคาเลทจาวีครับแล้วก็บทสรุปคำวิจารณ์โดยเซียนอูนะครับแถมทีเด็ดให้ด้วยนะครับตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งแล้วก็ช่วงระหว่างมวยชกนะครับก็สามารถโทรมาฟังเรื่องของราคาตลาดหลักทรัพย์ในเวทีได้ด้วยนะครับช่วงมวยชกตั้งแต่ยกแรกครับระฆังดังเป้งนะครับก็จะเริ่มภาคจนถึงยกสุดท้ายครับชูมือ ก็ตรงนี้แนะนำนะครับเรื่องของการใช้งานเนี่ยยกแรกพอระฆังดังปุ๊บนะครับในช่วงประมาณหนึ่งนาทีแรกของยกแรกนะครับก็จะมีการวิจารณ์มวยให้ด้วยกันสดๆนะครับก็สำหรับใครที่พลาดการฟังข้อมูลตอนเช้าก็มาฟังวิจารณ์ตอนนี้ก็ได้ตอนตอนตอนช่วง ยกหนึ่งก็ได้นะครับช่วงนาทีแรกก็จะมีการวิเคราะห์ว่านักมวยตัวนี้เป็นมวยประเภทไหนอาวุธถนัดยังไงและเกมการชกเนี่ยห้ายกนี่จะไปก่อนหรือเปล่าหรือว่าจะมาเร่งแรงปลายหรือว่าจะเรื่องของรูปร่างช่วงชกเรื่องของการเตรียมตัวเรื่องของเนื้อตัวหรือว่ากระแสการได้เสียก่อนที่มวยคู่นี้จะชกนะครับตรงนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ก่อนที่มวยคู่นี้ก็บอกว่าจะมีอะไรเขาบอกมีมีเรื่องของอะไรกันมากไปกว่านั้น
ครับ
ก็คือเรื่อง <laughs> เขาบอกว่าราคาหลักทรัพย์มากไปกว่านั้น
ครับ
ต้นยกแรกนะครับก็โทรมาหาข้อมูลได้นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่นี่คนที่ฟังระบบพันเก้านี่ก็เขาบอกว่าก็ต้องรู้จักช่วงเวลาการเลือกใช้นะครับเพราะว่าการได้เสียการที่จะเข้าไปเรื่องของมวยนี่เขาบอกว่าจะฟังกันในช่วงตอนหมดยกยกสาม ตอนหมดยกสามตอนหมดยกสี่นะครับก็ตีโดยรวมประมาณสักสี่นาทีสี่นาทีนี่ก็ต่อคู่หนึ่งก็เก้าสี่ เก้าสี่คำนวณสามสอง
สามสิบสองครับ
สามสองนะครับสามสิบสองบาทต่อคู่นะครับถามว่าแพงไหมก็ไม่แพงนะครับแต่ต้องเลือกใช้นะครับแต่บางคนนี่ก็บอกว่าอยากฟังนานๆนะครับอยากถือหูตั้งแต่ยกแรกจนถึงยกสุดท้ายเนี่ยก็ประเภทนี้นี่ก็บอกว่าใช้ระบบสายด่วนส่วนตัวจะคุ้มกว่านะครับก็คิดยังไงครับคิดเป็นรายเดือนนะครับเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย ถ้าเป็นรายสัปดาห์สัปดาห์ละห้าร้อยอันนี้ต้องสมัครเป็นสมาชิกนะครับแล้วเรื่องของการค่าใช้จ่ายเรื่องของโทรศัพท์ก็ใช้โปรโมชั่นหักได้ด้วย
ครับ
ก็โทรฟรีช่วงกลางวันก็โทรฟรีไปเลย
ครับ
โทรฟรีกลางคืนก็โทรกลางคืนไปเลยแต่กลางคืนนี้รู้สึกจะมีช่องห้าช่องเดียว
ครับ
ครับผมก็ก็ก็เลือกใช้โปรโมชั่นได้นะครับตรงนี้ก็แล้วแต่สะดวกใช้นะครับใช้มากก็เป็นสมาชิกจะสะดวกกว่าใช้น้อยก็เป็นระบบ หนึ่งพันเก้าร้อย หรือว่าถ้าเป็นซิกหน้าตู้หรือว่าจะเป็นระบบ เอส เอ็ม เอส นะครับก็น่าสนใจครับโดยเฉพาะซิกหน้าตู้นี้บอกว่ามีมากว่าสี่สิบกว่าปีคุณภาพมาตรฐานนี้ก็รับรองได้ด้วยยุคอายุการทำงานของเซียนอู๋นะครับ
ครับ
ก็ทำงานมานานนะครับตรงนี้ก็สามารถสมัครได้ที่เบอร์ศูนย์สองครับสองเจ็ดห้า ห้าแปดเก้าสองนะครับศูนย์สอง สองเจ็ดห้า ห้าแปดเก้าสองแล้วก็สุดท้ายครับเรื่องของ เอส เอ็ม เอส นะครับก็บอกเริ่มต้นค่าบริการสำหรับการวิจารณ์มวยสัปดาห์ละยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นซึ่งก็มีการวิจารณ์ทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะครับเมื่อวานนี้ก็ศึกษาสมหมายวันนี้ก็ศึกวันธงชัยแม้กระทั่งมวยตู้นะครับมีทุกรอบทุกช่องเราก็วิจารณ์ให้นะครับยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นแล้วก็สำหรับเรื่องของ เอส เอ็ม เอส การเขาบอกว่าช่วงระหว่างมวยชกนะครับราคายกต่อยกนี่ก็ห้าสิบบาทต่อสัปดาห์สมัครที่เบอร์ด้านล่างเบอร์นี้ครับเบอร์ศูนย์สองครับห้าศูนย์สอง ศูนย์สี่สองเจ็ดนะครับ เหนื่อยครับ
ครับ
พูดยาวขอโปรแกรมเจ็ดสีสัปดาห์นี้หน่อยครับคุณมด
ครับ
เดี๋ยวสัปดาห์เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงนี้เบรกก่อนแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้าคุณมดจะมาบอกให้ครับช่วงนี้พักก่อนครับ
ครับผม
มุ่งมั่นประณีตทุกขั้นตอนผลิตวินดี้สปอร์ตอุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับสากล
ผมเน้นความทนทานด้วยงานฝีมือที่ทั่วโลกยอมรับ
นี่คือวินดี้สปอร์ตอุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับสากลวินดี้สปอร์ต ดูมวยตู้สู้เขาได้ ใช้บริการของเซียนอูและทีมงาน หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์สองเจ็ด และ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์สามเก้า ฟังข้อมูลสดๆ และสภาพแวดล้อม ยกต่อยกนาทีต่อนาที พิเศษสุด หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์หกหก สายตรงจากสระบุรีโดยจาวีมาตรง บริการใหม่ล่าสุด เอส เอ็ม เอส มวยเด็ดเซียนอูค่าสมาชิกเดือนละ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น สมัครสมาชิกได้ที่ ศูนย์หนึ่งหกห้าแปดหกแปดสี่แปด สดจากทุกเวทีทุกตู้เซียนอูรับประกันคุณภาพ
สิบสามเหรียญ
เชิญเลยครับ
สิบสามเหรียญพระรามเก้า ห้าสิบเจ็ด และมินบุรี